พี่หาสี่สิบห้าโล
พอง
สเวตเตอร์ฮูดเกาหลีต่อค่ะ แล้วก็รายการสุดท้ายก็จะเป็นสเวตเตอร์คอกลมจ้ะ แต่อันนี้อันนี้เราก็เปิด เพิ่งเปิดเองนะ อันนี้เพิ่งเปิดเองนะ
เปิดไปเมื่อวันไหนวันสองวันที่แล้วมั้ง
เออ เพิ่งเปิดเอง เปิด เปิดให้ลูกค้าได้เห็นแล้วก็ได้มั่นใจว่างานน้องใหม่อ่ะพี่ สวยจริงๆ สวยจริงๆ
บาย
เอฟ เอส ค่ะ five star ห้าดาว
เอฟ
ขอแค่แบบเราไม่ยึดติด เราจะมีงานสวยๆ ขายตลอดทั้งปีเลยพี่ ไม่ยึดติดกับคำว่าป้ายกระแสในกระแสอะไรเงี้ยพี่ พี่จะมีของขายตลอด
อยากเจอฮูดเชอรี่ใหญ่ๆข้างหน้า
ฮะ
เจอฮูดเชอรี่ใหญ่ๆข้างหน้า มันน่าจะมีนะ
อ๋อ ไม่มีวันนั้นเราเจอเชอรี่ตรงตรงนี้สามตัวแล้วก็เจอเชอรี่เมื่อกี้ไง
นี่ตัวเลขบักยังสวย
โอ้ โห
ป้ายนี้ด้วย
ป้ายน้องใหม่ วู เอ ยู มาแล้วจ้ะ บอกแล้วปังจ้ะปังปังปัง
สวยมากตัวนี้ วูเอยู
สวยคือสวยจริงอ่ะพี่ เราก็แบบเอองานมันสวยอ่ะ มันก็สวยจริงๆอ่ะ ใครได้ลองแล้วก็คือติดใจจริงๆอ่ะ น้ำหนัก แปดสิบกิโลนะคะ กระสอบนี้ใครจะรับพิมพ์รหัส ซี เอฟ รอเรือสี่ค่ะ รอเรือสี่ค่ะ ใครจะรับกระสอบนี้รอเรือสี่ค่ะ พี่ขอปิดไฟด้านหลังหน่อย พี่ตี กระสอบแบบนี้ใส่ท้ายรถเก๋งได้ไหมไม่ได้ค่ะ ต้องตัดแบ่งค่ะ ต้องตัดแบ่งค่ะ แต่ถ้าเป็นรถห้าประตูใส่ได้ค่ะ ถ้าเป็นรถสี่ประตูใส่ไม่ได้
นี่
เขาคือใคร
เขาคือใครอ่ะ
เขาคือใคร
เขาคือใครอ่ะพี่ รอเรือสี่นะ กระสอบนี้นะ รอเรือสี่นะ
รอเรือสิ
คอกลมหมดแล้วปูเปิดวันเดียวคอกลมอ่ะ เปิดปุ๊บก็คือหมดเลยพี่
แอโร่โฮเทล
น่าดูสิใครชอบรหัสนี้ ป้ายนี้ กระสอบใหม่ พิมพ์รหัส ซี เอฟ ได้เลย เอฟ เอส ห้าหนึ่ง เอช รีวิวรอเรือสี่จ้ะ อย่าคิดนาน
ผ้าหนามากเลย
ผ้าหนาตัวใหญ่สีสดสภาพดีสวย สับ
ฮะขอทีได้ไหม
สับ <laughs>
นี่ถือว่าเป็นงานปัก
เออ ปักสวยว่ะ
เนี่ยเป็ด
ผ้าสดนะผ้าสด ผ้าสด
นี่สวย
อืม
ตัวใหญ่ๆนะ
อืม น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ รอเรือสี่ค่ะ โอ้โหฟอนต์
ครับ
วันนั้นพี่ดำถ่ายไว้ยังอ่ะเนี่ย
แต่ไว้ไม่กี่ตัวยังไม่ได้ถ่ายทีวันนี้
ถ่ายเดี๋ยวเขาถ่ายคอกลมใช่ปะ
แพ็คแพ็คไว้ก่อน
อ๋อ
นี่โยเนี่ยโยเนี่ย
แคลิฟอร์เนียแคลิฟอร์เนียเออนี่ใหม่ละเราเราเปิดเจอเราเปิดเจออ่า เราเปิดเจอคอกลมบ่อย เนี่ย เราเปิดเจอคอกลมบ่อยน่ารักนะพี่เนาะ รอเรือสี่นะสอบนี้นะ
โอมาก
นี่มีงานฟีดน้องหมีอ่ะอุ้ยเอาไปตีฟูสวยเลยอ่ะ ไม้คอโคเรียจ้ะงานฟีดน้องหมีเอาไปตีฟูสวยมากเลย ฟูเลยแหละ ว้ายขอโทษ
เนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจ
ร่วงร่วงมีของเด็ด
นี่เชือกทุกอย่างก็อยู่ครบตัวนี้เป็นงานปั๊มนูน อุ้ยงานครอปก็น่ารักอ่ะดูดิ งานครอปน่ารักมากเลยอ่ะ แล้วแต่ใครชอบป้ายไหนนะคะเราก็เปิดให้ดูกันหลายๆป้ายเพื่อให้พี่ๆได้ตัดสินใจเนาะ Made in Korea Five Star นะ ตัวนี้ เอฟ เอส นะคะ เอ้า ลืมดึงฝั่งนี้ไป โดยรวมสะอาดนะผ้าเขา
ดูใหญ่มากเลย
อืม น่ารักอ่ะ
โปโล
สดดี
ตรงด้วงมันต้องมีเด็ด
ฮะ
ดิกกี้ป่ะนะ ดิกกี้ งูลายสวยเนอะ
โอ้โหแมงมุมแม่เธอนี่ ตรงหัวด้วย มาเต็มเลย
นี่รีวายดิกกี้
โอ้ยรีวายรีวายดิกกี้รีวายก็มาดิกกี้ก็มี รอเรือสี่จ้ะกระสอบนี้นะคะ ใครอยากจะรับแจ้งได้เลย อ่ะสีมันดูแบบว่าแปลกๆนิดนึงนะเพราะว่า
แดดลง
แดดมันลงพี่แดดมันลง มันเลยดูสีแบบออกเหลืองๆใช่ไหมสเวตเตอร์คอกลมมีป้าย เจ ดับเบิลยู รีวาย สีจริงสีจริงสดกว่า สีจริงสดกว่าสดกว่าในในกล้องนะ สีจริงสดกว่าในกล้อง
ข้าวหนามาก
สีจริงเขาก็สดกว่านะพี่เพราะว่าตอนนี้หน้าร้านมันมันตกเย็นแล้วไงมัน
ดิ
แดดส่องพอดีเลย
ก็เลยดูแบบ แสงมันส่องแล้วมันดูเหลืองๆ เออให้ดูแบรนด์เอา
หลบแสงก่อน
ดูแบรนด์เอา พี่ปิดปิดประตูไหม
น่าบิดเข้าตั้งนิดหนึ่งพอดีเลย
เออปิดประตูหน่อย ปิดประตูหน่อย มันเป็นเงาเงาเงาแสง เออเนี่ย เนี่ยพี่ฟิล์มปกติเลยปิดปิดปิดมาเลย เออเนี่ยพอละพอละพอละเออ หน้าเห็นไหม เออนี่แหละสีสดเลย ประมาณอ่าร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบตัวบุคคลยูนิโคลจ้ะ
บุคคลยูนิโก้
ทรงตัวใหญ่นะพี่เนาะทรงตัวใหญ่
ใหญ่มาก
เมื่อกี้มันดูเหลืองไงเพราะว่าแดดแดดมันส่อง
นี่ตัวใหญ่เลย
อันเนี้ยอ่ะ ไม่เห็นไม่เห็นว่ามันเหลืองแล้วเนาะตอนนี้ก็คือเห็นแบบว่าอ่ะ
มีกดในนี้เลย
สี
ข้างหลังว่า
เออ butterfly อะ นี่งาน feed อ่ะ
เขาไปปั่นฟู
ฟีดอ่ะ
ตีฟู
เออ อาดิดาสนะ รีบอกนะพี่ฟิล์มตัวเล็กๆนะเออ มินิมอลมาก รีบอกนะ เนี่ยคนที่ไม่ชอบแบบว่าเออปักเยอะสกรีนเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะตัวนี้
โอ้โห
รออะไรเนาะเหมือนใบห้อยเลย
ทั้งตัวเลย
ซาร่า
อุ้ยซาร่าลูกค้าตัวนี้
ซาร่า
นี่งานมาเดิมนะป้ายห้อยอยู่เลยนะ เนี่ยคือป้ายแท็กอาจจะหลุดแต่ว่าไอ้ป้ายตรงที่ห้อยอยู่ยังอยู่ครบอะ โดยรวมสะอาดอะสะอาดงานไม่ค่อยมีตำหนินะพี่แบบว่าขาดทิ้งอะไรอย่างเงี้ย
แชมเปี้ยน
แชมเปี้ยน เขาเขาไปเขาไปได้หมดเขาขายได้หมดพี่
คอลเลกชันลิซ่า
มาแล้วเหรอ
ใช่
ใช่
อเดม
ใช่
เห็นแขนเนี่ยใช่เลย
โอ้โหกระสอบโน้นออกเชอรี่กระสอบนี้
กระสอบนึงก็ออกไอ้นี่เหมือนกันอเดม
มาแล้วค่ะ เอดี แอล วี รอเรือสี่มาเลยพี่
ผ้าโคตรหนาเลย
ป้ายเด็กมาแล้วทำราคาได้นะตัวนี้เห็นว่าทำราคาได้เยอะเลย
โอ้ ไม่มีแตกสกิน
ไม่มีแตก
เห็นแขนมาก็รู้เลยเมื่อกี้ ขอดูเต็มๆก่อนนะ
โอ้โหพี่รอเรือสี่จากกระสอบนี้รอเรือสี่พิมพ์ได้เลยใครอยากจะรับ
ผ้าหนามาก
ใครอยากจะรับพิมพ์ได้เลยรอเรือสี่จ้ะ
แขนอยู่ครบ
ไม่มาก
ป้ายอยู่ครบ
ป้ายอยู่ครบพี่ฟิล์มไม้ใกล้เลย
นี่ดูเต็มๆอ่ะ
ไม่มีแตกเลยนะไม่มีแตกเลย มาเต็มมากคอลเลคชั่นเด็กมาแล้วบ้าบอมากกระสอบก่อนหน้านี้ออกเชอรี่เป็นไงกระสอบนี้เออ
เปิดรอบไอเนี่ยเอฟเอสเปิดเปิดวันนั้นก็คอลเลคชันลิซ่าอีกนะ
นี่ ก็เจอใช่ไหม
เด็กเด็กอีกคนหนึ่ง
เด็กเด็กเออที่ทำหน้าแบบนี้ใช่พี่สวยสับไม่เวอร์ เอาเอาเอา เอาเอาว่าสีจริงอะสดกว่าในกล้องอีกดำแบบดำสนิทเลยพี่ดำสนิทเลยค่ะ
สวยมาก
โอ้ สวยมากเลยไม่มีแตกเลยนะตัวนี้ใหม่มากอะไม่มีแตกเลยพี่
นี่รีวายอีกตัวหนึ่ง
สกรีนใหม่มากอะ ใหม่มากๆรีบพิมพ์เลยจ้ะรอเรือสี่กระสอบนี้ใครอยากได้
รีวาย
รีวายตัวที่สองไหมโอ้ รีวายมาอีกแล้วราคาเดี๋ยวขึ้นให้อีกรอบนึงนะคะพี่ ปักหมุดให้เรียบร้อยนะ
ร้อน
โอ้ งานดีอ่ะมิกกี้เมาส์อ่ะอุ้ยอะแดมเมื่อกี้สวยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ เด็ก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 ใหม่มากเด็กสภาพดีมาก <coughs> สีสวยเหมือนเหมือนไอ้เคเลยอ่ะยี่ห้ออะไรวะ โอ้ยโวยยูพี่มองไงเบเค <laughs> โวยยูได้หลายตัวนะ <coughs> สอบนี้เอาหลายตัว อืม อุ้ยสวยมากเลยอ่ะโอ้โห
สวยมาก
มึงมึงจะบิ๊กโลโก้ไปไหน <laughs> เออ <coughs>
เกรด
รอเรือสี่จากกระสอบนี้ใครอยากจะรับนะคะพิมพ์ได้เลย มันมีแขนสั้นติดมานะลูกค้า
ไม่นานเลยมัน
อืม
กำลังหลับอยู่
ตัวเมื่อกี้สวยอะ รอดูคอกลมคอกลมกระสอบสุดท้ายป้าย เจ ดับเบิลยูพี่
เป็นไงโอไอก็มา
โอ้ไอมาอีกแล้ว ใครอยากได้กระสอบนี้พิมพ์เลยจ้า เลิศมากใหม่มากเลยอะ
โอไอนี่ใหม่ใหม่
ใหม่มากเลยเออเอาพี่ฟิล์มถือตัวโน้นหน่อยเมื่อกี้พี่ฟิล์มถือถือถือ เอ่ออแดมหน่อย
โอไอใหม่ใบอยู่ครบ
ป้ายครบอ่ะ
ตัวนี้ใหม่จริงอ่ะผ้าหนาหนาพอๆเลยผ้าเนี่ย
นี่ลูกค้า นี่ดู อันนี้ยังไม่รวมแบบอีกเยอะเลยนะเมื่อกี้นะมาอย่างนี้ ข้างกันสองข้างอ่ะพี่ดำลงมา พี่ดำลงมาหน่อย อ่ะพี่ฟิล์มไม่ด้านหลังเองนึงเอออ่ะ
โอไอ
อืมสวยสับมากเลย สวยมากๆใหม่โอ้ใหม่จริงใหม่จริง
ใหม่ทั้งคู่อ่ะ
เด็กน่ารักว่ะ
อแดม
เด็กน่ารักมากเลย ยังมีรีวายยังมีรายการอื่นอีกนะพี่งานหัวออกดีมากเลยค่ะ ผ้าคือแบบเออสดอะสดสะอาดนะคะนี่พี่ดูแบบใกล้ๆนะสกรีนไม่มีแตกนะคะ กระสอบเบอร์หนึ่งเกรด A เต็มเต็ม
บานาน่า
บานาน่ารีพับลิก
มีอันนี้ด้วยขนเนี่ย
ฟิตใช่ไหม
ขนนิ่มๆ
นิ่มนิ่ม
เอาไว้ปั่นฟูนะตีฟู
โหยสกรีนอ่ะพี่ดำสะบัดก่อน สะบัดก่อน
โดนัลดา
การ์ตูนค่ะพี่
พาสเทล
อืม สวยอ่ะสวยสะอาด งานเขาใหม่เหมือนคอกลมเลยเนาะ คอกลมก็ใหม่เนาะ โอ้
หนัก
โห
ยังใหม่อ่ะ
หัวผ้าไม่ต้องลุ้นนะหัวผ้าออกฉ่ำมาก
เอช แอนด์ เอ็ม
เอช แอนด์ เอ็ม นะคะพื้นๆนะ กระสอบใหม่รหัส ซี เอฟ อยู่ด้านบนนะคะพี่ส่วนใครจะรับรีวิวกระสอบนี้พิมพ์รอเรือสี่ได้เลย นี่ ใครจะรับรีวิวกระสอบนี้พิมพ์รอเรือสี่ได้เลย
แบงแบง
ไนกี้
เฮ้ยไนกี้สวยสด ไม่ได้เปื้อนนะคะ อ่าเส้นได้เฉย
นี่ไนกี้ตัวนี้สวย
โอ้ตัวนี้ปากอ่ะไนกี้ปากอ่ะคอเต็มมะโอ้สวยอ่ะตัวหนามากพี่ งานดีมากเลยอ่ะ ใหม่ๆไปจ้ะพี่จ๋าใหม่ๆไป อ่ะ มาค่ะกระสอบสุดท้ายคอกบนะคะ
อีกสักที
ออเดมสวยมากอ่ะโอ้ยไปไหนแล้วเมื่อกี้ออเดมสวยมากแบบอืมพี่ พี่สีจริงมันสดกว่าในกล้องอีกมันเป็นดำแบบเป็นเป็นดำสนิทเลยอ่ะมันเป็นดำแบบสีดำเลยพี่ เออ พี่ฟิล์มไม้ใกล้เลยไม่มีแตกเลยนะพี่ดูดิไม่มีแตกเลย เนี่ยตรงคอดูคอดูคอดูป้ายตรงคอพี่ครบมาก เออ น่ะ ครบมากจ้ะพี่จ๋า โอ้
สวย
เราเราเจอเด็กไม่ซ้ำกันเลยนะ เออเราเจอเด็กไม่ซ้ำกันเลยอ่ะ